สวัสดีครับ พบกันกับข้างทาง 7888 ครับผมเนาะอันนี้ก็มาใน นอกสายหน่อยนึงครับผมเนาะก็เป็นอาจารย์ที่เข้มขลังในสรรพวิชา เนาะในด้าน อยู่ยงคงกระพันเนาะก็เป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่ ได้มาร่วมปลุกเสกเนาะในวันงาน เก้าอธิบดีเนาะครับผมเนาะนาคาลำลึกครับผมเนาะของวัดสังขปรีดีเนาะวัดหลวงพ่อไฉนเนาะครับผมเนาะก็เป็นท่านอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่ โด่งดังในจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมเนาะ ซึ่งเป็นที่ยอมรับ ของหลวงปู่ศิลาก็เคยกล่าวถึงนะครับในอาจารย์ท่านนี้ อันดับแรกน้องก็กราบขอบพระคุณ พี่ๆทุกท่านเนาะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องนะครับผมเนาะก็700กว่าท่านน้องก็กราบขอบพระคุณครับผมเนาะก็ กราบขอบคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ลูกค้าไทยและต่างประเทศทุกท่านเนาะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งยุโรปฝั่งเอเชียฝั่ง ทางไหนล่ะ <laughs> ทั่วทุกภาคส่วนนะครับผมเนาะน้องก็กราบขอบพระคุณครับผมเนาะก็ กราบขอบพระคุณ พี่บี้พี่เกิดเนาะทางฝั่งอเมริกาครับผมเนาะกราบขอบคุณเสียนุ พี่นุพี่เก๋ที่ support น้องส่วนมาในส่วนหนึ่งครับผมเนาะน้องก็กราบขอบพระคุณครับก็ที่ เป็นกำลังใจเป็น support ให้น้องส่วนหนึ่งครับผมเนาะที่ช่วยเหลือหาของทงของแถมมาให้เนาะครับผมน้องก็กราบขอบพระคุณนะครับผมเนาะก็ ถ้าใครสนใจนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับก็ทักทายกันเข้ามาเนาะงบมากงบน้อยไม่เป็นไรครับผมเนาะไม่ได้ว่ากันครับผมเนาะ <laughs> เข้ามา พูดคุยกันได้ครับผมเข้ามาดูกันได้ครับผมอันไหนน้องได้มาถูกไม่ต้องกลัวครับผมขายถูกผมไม่ชาร์จแพงเนาะครับผมเนาะอันไหนน้องมาได้มาแพงน้องก็จะขายตามแพงเนาะครับหน้างานเนาะอันเอาที่น้องอยู่ได้แล้วก็เอาที่พี่ซื้อได้นะครับผมทั้งสองฝ่ายสบายใจนะครับไม่ต้องกลัวครับผมงบมากงบน้อยลองทักทายกันเข้ามาครับผมเนาะอันนี้ก็ add ไลน์กันเข้ามาครับผมเนาะถ้าใครสนใจวัตถุมงคลชิ้นไหนนะครับผมเนาะอันนี้ก็ค้นหาเบอร์โทรก็ได้เนาะถ้า add ไลน์ไม่ได้ก็ไอสแกนไม่ได้ก็ค้นหาเบอร์นี้ตามเบอร์นี้เนาะอันนี้หมายเลขบัญชีเนาะครับหมายเลขบัญชีเนาะ ถ้าผมส่งหมายเลขอีกหมายเลขไออีกธนาคารหนึ่งไปก็เวลากดก่อนเงินจะออกจากกระเป๋าเนาะ ให้เช็คชื่อนามสกุลให้ดีนะครับผมเนาะเช็คชื่อนามสกุลให้ดีเผื่อผมส่งไปอีกบัญชีหนึ่งเนาะครับถ้าเป็นชื่อนามสกุลนี้เนาะตรงตามนี้เนาะตรงตามนี้ก็โอนได้เนาะครับโอนได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่ตรงถ้าชื่อนามสกุลไม่ตรงก็ไม่รู้ว่าเข้าของใครเนาะบางคนก็เอา บางคนก็มิจฉาชีพเขาจะเอาเลขบัญชีนี่ของตัวเองเนาะแต่ชื่อนี่เอามาหลอกครับเอาชื่อมาหลอกเนาะเวลาโอนไปปุ๊บเรากดตกลงไปปุ๊บนี่ขึ้นมันจะไม่ขึ้นชื่อผมเนาะมันจะเป็นชื่อคนอื่นครับผมเนาะก็ต้องสังเกตก่อนเงินออกจากกระเป๋าเนาะครับผมเนาะก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆเนาะที่ ไว้ใจน้องครับผมเนาะกันเข้ามา น้องก็กราบขอบพระคุณเนาะอันนี้จะเป็นตะกรุด ณปืนแตกเนาะ ไม่แน่ใจเนาะถ้าศิษย์ ลูกศิษย์สายตรงของพระอาจารย์โขงเนาะอันนี้ก็จะเป็นพระอาจารย์โขงครับผมเนาะ แห่งจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับอันนี้วัดนี่น้องขออภัยเนาะน้องลืมจริงๆเนาะน้องลืมจริงๆเปิดอยู่ตะกี้เปิดอยู่เนาะอยู่วัดเนาะอยู่ ร้อยเอ็ดเนาะตอนหลวงปู่มหาศิลาเนาะอันนี้ท่านจารมือเองนะครับเป็นณปืนแตกนะครับณปืนแตกเนาะตะกรุดสายเหนียวครับผมที่เป็นตำนานและเป็นชื่อเสียงอีกตะกรุดหนึ่งที่ ทุกคนยอมรับและกล่าวถึงครับผมของ พระอาจารย์โขงนะครับผมเนาะ นี่ครับพระอาจารย์โขงนี่ครับท่านได้เมตตาเขียนไอ้ยันเนาะแผ่นใหญ่นี่ครับ นี่ครับท่านองค์นี้เลยนะครับท่านเมตตาได้เขียนแผ่นยันแผ่นนี้นี่ได้หล่อหลอมเนาะในพิธีนาคาลำลึกนะครับผมเนาะได้เป็นชนวนมวลสารที่เอามาหล่อพระ ไอ อธิบดีเนาะครับผมเนาะที่น้องเคยลงคลิปเนาะครับพระบูชาเนาะแล้วก็หล่อพระใหญ่ ตั้งในโบสถ์เนาะของวัดสังขปรีดีเนาะที่กำลังสร้างขึ้นนะครับตอนนี้ก็ การสร้างก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์นี่ครับนี่อันนี้พระอาจารย์โขงเห็นไหมอันนี้หลวงพ่อไฉนครับอันนี้ลูกบุญธรรมของท่านเนาะครับผมเนาะ อันนี้ลูกบุญธรรมของท่านนี่ครับนี่ครับ อันนี้ก็ลูกบุญธรรมของท่านเนาะที่จังหวัดขอนแก่นเนาะอันนี้ลูกบุญธรรมอยู่โคราชครับผมเนาะนี่ข้างหลังท่านก็อยู่ลพบุรีครับผมเนาะอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยววันหลังน้องจะมาแนะนำให้ดูนะครับผมแนะนำให้ดูเนาะอันนี้จารย์แจ็คอันนี้จารย์บอยเนาะครับผมเนาะถ้าน้องพูดผิดประการใดก็ต้องขอไปเนาะบางทีก็สลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะครับผมเนาะนี่ครับพระอาจารย์โขงครับผมเนาะ พระอาจารย์โขงโอ้พอดีคลิปเพิ่งลงมันเลยเด้ง <laughs> อันนี้สมเด็จ มันมีตำหนิเดี๋ยววันหลังน้องมาให้ชมมาให้ดูนะครับผมเนาะพระอาจารย์โขง นี่ครับอันนี้ประลัมพิธีเนาะของหลวงพ่อนะครับ ในห้องของหลวงพ่อที่สำหรับปลุกเสกเนาะไม่ใช่ว่าไอเป็นเขาเรียกว่าศาลาเนาะศาลาปลุกเสกของหลวงพ่อนี่ครับเนาะดูครับเนาะ สุดยอดขนาดไหนครับผมเนาะอันนี้ตอนปลุกเสกเสือบินนะครับเสือบินรุ่น2ครับผมเนาะหลวงพ่อท่านจะมาปลุกเสกท่านจะมานั่งปลุกเสกเนาะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวน้อง เอามาพูดคุยกันเนาะอันนี้เรามาชมตะกรุดก่อนเนาะเป็นตะกรุดสายเหนียวอีกตะกรุดหนึ่ง ของพระอาจารย์โขงแล้วก็ตอนหลวงปู่มหาศิลาท่านได้อยู่ ร้อยเอ็ดเนาะท่านก็เคยกล่าวถึงว่าถ้า ใครมาหาไอ้หลวงปู่ไม่ได้เนาะหลวงปู่บอกให้ไปหาท่านผู้นี้นะครับไปหาพระอาจารย์คนนี้เนาะที่เข้มขลังสัพพวิชาเนาะครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นสายเหนียวสายเมตตาเนาะครับผมเนาะ ก็เข้มขลังแห่งเมืองร้อยเอ็ดเนาะครับผมเนาะ พอดีน้องจำวัดไม่ได้ต้องขออภัยเนาะครับถ้า ศิษย์ พระอาจารย์โขงสายตรงมาก็แนะนำเข้ามาได้เนาะครับผมเนาะถ้าน้องล่วงเกินอะไรก็กราบขออภัยเนาะกราบขอเข้ามาในหน้าที่นี้ด้วยนะครับผมเนาะอันนี้น้องเอามาเผยแผ่นะครับเอามาแบ่งปันนะครับอันนี้ก็หลักร้อยครับตะกรุดหลักร้อยครับโอ้เป็นอันนี้แผ่นเงินด้วยเนาะน่าจะเป็นแผ่นเงินด้วยโอ้หนาๆเลยครับตะกรุดหนาๆเนาะ น่าจะชื่อว่าณ ปืนแตกครับผมเนาะณปืนแตกอันนี้จานเองกับมือนะครับท่านจานเองกับมือแล้วก็พันเองตามตำรับวิชาที่ท่านได้เรียนมานะครับผมเนาะ อันนี้ท่านได้เรียนสายไหนมานี่น้องก็ขอ เอาไว้ก่อนเพราะว่าน้องก็ไม่แน่ใจเนาะน้องก็ไม่เคย ไม่ รู้เรื่องเจาะลึกเท่าไหร่เนาะแต่ว่าน้องเคยได้ยินชื่อเสียงของท่านมา ก็นมนานแล้วนะครับผมเนาะเพิ่งได้เห็นตัวจริงก็ในวันงานวันที่13นะครับผมเนาะ ก็พระอาจารย์โขงครับผมก็ ของท่านก็มีกลุ่มมีศิษย์มีกลุ่มก็กลุ่มนึงก็มี หลายหมื่นคนเหมือนกันครับกลุ่มใหญ่เหมือนกันกลุ่มใหญ่เหมือนกันของพระอาจารย์โขงครับผมเนาะก็วัตถุมงคลของท่านก็ส่วนมากจะสายเหนียวเนาะสายเมตตาของท่านก็มีครับผมค้าขายเนาะครับทางร้อยเอ็ดเนาะก็ น่าจะรู้จักกันดีครับผมสำหรับท่านพระอาจารย์โขงนะครับนอกจากหลวงปู่ศิลาแล้วก็จะมีพระอาจารย์โขงนะครับหลวงปู่ศิลาท่านได้กล่าวไว้นะครับเนาะถ้าท่านไม่ได้อยู่ร้อยเอ็ดเนาะถ้าใครไปกราบหาท่านไม่ได้เนาะท่านก็พูดถึงเนาะท่านเคยพูดเนาะในลักษณะแบบนี้นะครับผมเนาะก็ท่านก็บอกว่านะก็แห่งเมืองร้อยเอ็ดก็เทพเจ้าแห่งเมืองร้อยเอ็ดก็พระอาจารย์โขงนี่แหละเนาะที่ท่านได้ยอมรับและท่านได้เอ่ยถึงเนาะ หลวงปู่ศิลาเนาะหลวงปู่ขนาดหลวงปู่ศิลาท่านเกจิแบบสุดแล้วก็ยังกล่าวถึงเนาะ ก็เหมือนคนขอนแก่นเนาะไปหาหลวงพ่อคูณเนาะ <laughs> หลวงพ่อคูณก็ทักท้วงมาเนาะว่า เจ้ามาเห็นหยังเนาะฮอดพี่เนาะ <laughs> มาไกลเติบเนาะ <laughs> ไอเมืองขอนแก่นก็มีเกจิท่านหนึ่งอยู่เหมือนกันเนาะหลวงปู่บุญมาแห่งบ้านหนองตุ่มเนาะครับผมเนาะก็เป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งของ หลวงพ่อคูณนะครับผมเนาะหลวงพ่อคูณท่านก็เลย ได้กล่าวไว้เนาะครับอันนี้ก็เหมือนกันเนาะอันนี้มันก็เหมือนกันเนาะอันนี้ก็เวลาตอนนี้หลวงปู่ศิลาท่าน มาอยู่ ไอ้กาฬสินธุ์เนาะตอนนี้ก็ถ้าใครมาไม่ถึงอะไรเงี้ยเนาะท่านก็บอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องมาหาท่านเนาะก็ไปหาไอ้ใกล้ๆเนาะประหยัดน้ำมันประหยัดค่ารถไปเนาะครับผมก็เป็น อีกอาจารย์หนึ่งที่เข้มขลังครับนี่ครับการเขียนยันเขียนหยกเขียนยันครับลายสวยๆครับผมเนาะ ท่านได้ปลุกเสก แม้แต่เสือบินท่านก็ปลุกเสกนะครับเสือบินท่านก็ได้ปลุกเสกนะครับสายเหนียว ครับท่านได้อัดพลังให้นะครับผมเนาะสายเหนียวเสือบินเนาะ สายบินสองไอเสือบินสองครับผมเนาะ มีพระอาจารย์โขงมีพระอาจารย์ ไอหลวงพ่อ อะไรน้องก็ไม่แน่ใจเนาะ <laughs> ก็ยังไม่กล้าออกชื่อกลัวออกผิดนะครับผมเนาะ นี่ครับอันนี้พระอาจารย์โขงแห่งเมืองร้อยเอ็ดครับ ก็สุดยอดแห่งสายเหนียวอันนี้ท่านจานเองพันเองกับมือนะครับผมเนาะแม้แต่เชือกอันนี้ท่านก็ถักเองนะครับผมเนาะอันนี้พร้อมใช้ครับรัดเอวพร้อมใช้ครับผมเนาะท่านมีเมตตานะครับถ้าใครไปกราบไหว้แถวนั้นก็ลองเปิด Google เปิดอะไรดูก็ได้ครับผมรู้จักครับผม Google รู้จักครับผมเนาะถ้า Google ไม่รู้จักนี่ก็ อันนี้นะครับมีแต่ทางดีๆที่ Google ไม่ได้พาไปนะครับ <laughs> มันจะพาลัดป่าลัดโคกไปนะครับ <laughs> อันนี้ถ้าใครสนใจก็ทักมาหลักร้อยครับผมหลักร้อยเนาะยังอยู่ที่หลักร้อยเนาะราคาเบาๆครับผมเนาะราคาเบาๆเอาห้อยเอวนี่ไม่ต้องกลัวเลยครับเนาะเรื่องสายเหนียวเนาะ ก็มีประสบการณ์กันเยอะครับผมเนาะเรื่องตะกรุด พระอาจารย์โขงนะครับผมเนาะน้องก็มีไม่มากครับผมเนาะมีมาแบ่งไม่มากนะครับ มีมาแบ่งไม่มากเนาะไม่ว่าจะเหนียวทั้ง รถทางเรือทางปืนเนาะทางมีดทางคมดาบทางกระสุนเนาะไม่ว่าจะ เงินทองเนาะครับผมเนาะเงินทองก็เหนียวเนาะไม่ให้อุดไม่ให้ออกจากกระเป๋าง่ายๆนะครับผมเนาะก็ใช้ได้เหมือนกันครับลองอธิษฐานดูครับผมอธิษฐานก็ดีครับผมก่อนเข้าก่อนออกบ้านเนาะที่มาก่อนเข้าบ้านอย่างนี้ <laughs> ก่อนออกบ้านนะครับผมเนาะอธิษฐานขอเนาะบางคนก็ไปค้าขายก็มีครับผมเนาะนี่ครับในสายพระอาจารย์โขงเนาะซึ่งลูกศิษย์หลวงพ่อไฉนหลายๆคนเนาะเคยถามถึงนะครับในตะกรุดอันนี้ เคยถามถึงครับตะกรุดอันนี้อยู่เนาะซึ่งซื้อขายในกลุ่มนี้รู้สึกว่าจะ น่าจะหลักพันครับ ถ้าแพงสุดกันอาจจะพันต้นๆเนาะถูกสุดฟุกๆหน่อยก็เกือบเกือบพันเนาะแต่อันนี้ไม่ถึงอันนี้ไม่ถึงเนาะอันนี้ก็ราคาวัดราคามาจากวัดหน่อยๆนะครับผมเนาะอาจจะน่าจะราคามาจากวัดเพราะตะกรุด มันเป็นตะกรุดเงินครับผมเนาะตะกรุดเงินด้วยเนาะเป็นแผ่นเงินนะครับเป็นแผ่นเงินพอดีไฟน้องเป็นสีเหลืองๆเนาะ เป็นแผ่นเงินแผ่นเงินครับผมแผ่นเงินจานมือจานมือด้วยครับผมเนาะจานมือไม่ใช่แผ่นปั๊มนะจานมือขีดเขียนด้วยมือครับปลุกเสกเนาะแล้วก็กว่าจะเขียนได้แต่ละแผ่นแต่ละแผ่นนี่ต้องตามฤกษ์ตามยามเนาะ ตามฤกษ์ยาม เนาะแผ่นหนึ่งกว่าจะเสร็จเนาะครับผมเนาะก็ลองคิดดูแล้วกันว่า ตาม ไอ้ศัพท์วิชาของท่านที่ท่านได้เรียนมาก็เข้มขลัง สุดยอดเหมือนกันครับผมแม้แต่หลวงปู่ศิลาก็ได้เคยกล่าวถึงได้เคยเอ่ยถึงครับผมเนาะก็ คลิปนี้ก็ถ้าใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาครับผมเนาะก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณครับ